ไอเดียแต่งชุดฮาโลวีน
เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีเทศกาลฮาโลวีนนะคะ และหลายคนอาจจะยังไม่มีไอเดียในการแต่งชุด วันนี้เราก็จะมานำเสนอไอเดียนะคะ ในการแต่งหน้าแต่งชุด ก็จะแต่งเป็นแม่มดนะคะ แนวแม่มดของเราก็จะเป็น dark dark หน่อยนะคะ ก็จะดูแบบว่าลึกลับลึกลับมนต์ดำแบบนี้นะคะ ที่หน้าผากเนี่ยเราวาดเป็นครึ่งเอ่อเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนาะ วาดแบบหงายนะเธอไม่ใช่แบบเซเลอร์มูนนะเธอ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ วาดเป็นคล้ายๆเส้นเลือดนะ ถ้าใครอยากให้ดูแบบดูดูดุกว่านั้นนิดนึง แล้วก็จะเติมสีแดงๆตรงเส้นเลือดไปได้เลยนะคะเออหรือว่าใช้สีแดงเป็นลิปสติกวาดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าก็จะวาดง่ายกว่าเนาะ ลากลงมาเลยนะคะ ให้ดูเป็นเส้นเลือดนะคะ ชึบชึบชึบไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ เป็นขีดสองขีดตรงจมูกไอ้สามขีดนะ ตรงจมูกนะ ดู dark dark คือพยายามวาดให้ตรงแต่มันได้เท่านี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีม่วงเลยนะ ค่อยๆ tap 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 ใต้ตาลงมาให้มันดูแบบช้ำๆนะ ดูแบบว่า เอ่อทึมๆทะมึนทะมึนนะคะ ดูเหมือนแบบเป็นจ้ำๆช้ำลงมานะคะ ให้มัน match กับเส้นเลือดที่เราวาดไว้นะคะ หรือใครจะให้มันดูน่ากลัวกว่านี้ก็อาจจะเติมสีแดงลงไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นแบบ ม่วงปนแดงแบบนี้เลย เอาหรือยัง ดูม่วงดูช้ำหรือยัง เออ ได้แล้วแหละนะ หลังจากนั้นนะคะ เอาอะไรดี เราก็จะใช้ สีดำๆนะ ลงที่ตาเลย แล้วก็ วาดให้มันดูแบบเฉียงขึ้น ให้ดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ ตาเราสามารถแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ อยากให้คมกว่านี้ก็ได้เลย แต่ว่าของเราก็จะไม่ได้แบบทำให้คมมากนะคะ ก็จะเป็นแค่สีดำๆเนาะ ให้ลงให้มันดูทะมึนทะมึนเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูแบบว่าดู ลึกลับอะไรอย่างนี้นะคะ ดำเสร็จแล้วก็ปาดสีม่วงสักนิดนึงจ้าให้มันเข้ากับลูกตาใต้ตาของเรานะจ้าให้มันดูมันแมทแมทกันนิดนึงนะดูดำๆทึมๆนะ อันนี้เราก็จะเน้นแบบ ดูมืดไปเลยนะคะ แทบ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 ต่อนิดนึงนะคะยังม่วงยังยังคึ้มไม่พอขอคึ้มอีกนิดนึงนะคะ ดูเหมือนอดนอนเนาะ เป็นแม่มดหรือเป็นคนอดนอนก่อนนะคะ แล้วก็เติมพระจันทร์ของเรานิดนึง เพราะว่าวาดไว้ก็ดูจางๆอยู่ เท่ากันไหมเนี่ย ส่วนสีปากนะคะ ก็จะเป็นแบบเข้มๆ แล้วขอเอาแดงลงก่อนนะคะ เชิบเชิบวาดเท่ากันไหมเนี่ย เอาเธอ เบี้ยว ฉันวาดปากเบี้ยวไหม แล้วก็เป็นสีแดงเข้มๆไปก่อนเนาะ เราก็จะเพิ่มความน่ากลัว dark ๆด้วยการใช้สีดำๆนะคะ แตะที่ขอบขอบปากนะ ถ้าใครอยากจะให้น่ากลัวกว่านี้ก็ลงสีดำไปเลยได้เลยนะคะ เป็นลิปสติกสีดำได้เลย แต่ของเราไม่มีเราก็ใช้สีแดงนะคะ แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำลงทับไปเลยนะคะ ใช่แล้วลุคนี้ เอ้ยยางยางขอใต้ปากอีกนิดนึง นี่ วาดให้มันดูแบบเป็นแม่มดมนต์ดำไปเลยนะคะ เส้นใต้ปาก เพื่ออะไรก่อน ไม่รู้นะคะ ดูสวยดูเลิศเอาเสร็จแล้วจริงๆไปใส่ชุดกันต่อเลย นี่นะคะ โทนของชุดนะคะ ก็จะเป็นแนวสีดำแดงเป็นกำมะหยี่เนาะ เหมือนขาดอะไรไปอ๋อถุงมือต้องมี เพื่อความเลิศของเราจ้ะค่ะสีดำหรือสีแดงก็ได้นะคะ เรียบร้อย มีถุงมือด้วยนะ เพื่อความเลิศของเธอนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหมวกก็ใส่ได้เลย ถ้าไม่มีหมวกนี่ ใส่เป็นผ้าคลุมแบบนี้ก็ได้ โอเคเรียบร้อยจ้า finish look